อัปเดตหน่อย อัปเดตหน่อย สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อัปเดตกิ่งเถาตำลึงที่ตัดปักชำ เห็นไหมคนที่ไม่มีพื้นที่อ่ะ เราก็สามารถปลูกในตะกร้า ในกระถางได้ ต้มจืด อร่อย เพาะเมล็ดก็ดี เนี่ยที่เราทำวิธีตัดกิ่งเถาตำลึงปักชำ เขาก็จะแตกยอดอ่อนๆมาให้เรากิน เห็นไหมเขาจะแตกยอดแตกใบมาให้เรากินแล้ว ปลูกเลยบำรุงสายตาได้ดีมาก วินาไปต้มจืด ฮะก็โตดี วันที่เราทำคลิป ตัดเถาตำลึง ปักชำคือเขาขยายพันธุ์ได้สองอย่าง เพาะเมล็ดตัดกิ่งปักชำใครจะเรียกตัดกิ่งปักชำหรือตัดเถาปักชำก็ได้ แล้วแต่สะดวก เสร็จเรียบร้อย ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไปแล้ว สู้ไปด้วยกัน มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาหนึ่งสมองสองมือทำ เราไม่รวยแต่เราก็ไม่มีวันอดตาย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะไปกดติดตามได้เลย แค่นี้นะ